อันนี้เอาไปลูกเอาไปเอาไป
ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ อ่าที่ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับพี่น้อง
วางครับน้ำวางอันนี้ไปให้เด็กอันนี้ให้เด็กนะให้เด็ก
ก็ นะครับได้ อ่า อัปเดตนะครับสถานการณ์นะครับ อ่าเส้นทางที่หลวงตาท่านจาริกธุดงค์ตัวเล็ก
เอาไปนี่หลวงตาให้เอากลับไปทานลูกเอากลับไปเลย
อ่ะ หลวงตาให้เลยนะครับ ตอนนี้จะมีรถมารับนะพี่นะส่วนนมให้เด็กๆเลยนะครับ
ตามไปถามผลไปให้เด็กด้วยหนูเอานมนี่กลับไปลูกเอานมนี่กลับไป
วางไว้เลยนะครับสาธุพ่อยกน้ำยกน้ำขึ้น
วางได้เลยครับวางได้เลยครับหลวงตารับแล้ววางได้เลยนะ
สาธุ
ยกของถวายหลวงตาด้วยครับยกของ
จะได้ยกน้ำถวายท่านด้วยนะสาธุยก
นะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม
มือลูกมืออธิษฐานบุญเราเด้
ตารับแล้ววางได้เลยนะครับวางได้เลย
ออธิษฐานบุญเราขอคุณหลวงตาเด้อ
คลิป แบตหมด
สองสามวันแม่จะได้บุญสามวันนะครับสาธุบุญครับสาธุสาธุ
ตารับแล้ววางได้เลยครับวางได้เลยครับวางได้เลย วางได้เลยครับวางไว้ครับวางไว้
สาธุยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยครับ
วางไว้เลยครับวางไว้เลยครับ
ครับสาธุบุญครับยกขึ้นไว้นะครับยกขึ้นไว้ลูกยกขึ้นไว้ไม่ต้องก้มนะ
วางไว้เลยครับวางไว้ครับวางไว้
อ่ายกขึ้นไปเลยนะครับ
มองมองหน้าหลวงตาก็ได้ครับไม่เป็นไร สาธุบุญครับ
สาธุครับสาธุ นะครับ
ยกน้ำอธิษฐานรอเลยนะครับยกน้ำยกของอธิษฐานรอเลยนะครับยกของอธิษฐานรอเลยครับถวายหลวงตานะครับ
รอพี่น้องนะครับรอเยอะมาก ยกเลยครับยกเลยครับ
อธิษฐานรอเลยลูกเป็นบุญกุศลนะสาธุบุญครับ ยกน้ำรอเลยนะครับยกของรอเลยนะครับสาธุนั่งลงลูกนั่งลงสาธุ
สาธุสาธุครับสาธุหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยหลบหน่อยครับคุณผู้หญิงหลบหน่อยครับ
อธิษฐานเอานะลูกนะขอบุญหลวงตานะครับสาธุ
นี่นะครับบรรยากาศด้านหน้า นะครับ
ครับ
นะครับ บรรยากาศด้านหน้านะครับ
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยสาธุบุญครับสาธุบุญครับยกขึ้นเลยครับยกของถวาย ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น
สาธุสาธุครับ
ถวายทีละชิ้นนะ
ตอนนี้อธิษฐานเอานะครับอธิษฐานไว้ขอคุณหลวงตานะครับบุญเกิดนะครับยกของขึ้นถวายอธิษฐานไว้นะครับ
นะครับ
ยกนมขึ้นพ่อยกนมขึ้นยกนมขึ้นถวายครับสาธุบุญครับ
ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับ น้ำครับยกน้ำยกน้ำขึ้นไว้ครับ ยกน้ำไว้รอเลยนะครับ
ขออภัยด้วยนะครับเพราะหลวงตาท่านเมตตาคนจะให้สิ่งของ
สาธุสาธุครับ
อันนี้
อันนี้รถเจ้าหน้าที่
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยครับยกน้ำยกแพ็คน้ำขึ้นนะครับ เอาหมวกออกครับคุณเอาหมวกเลยนะครับขอถวายอย่างเดียวหมวกท่านเป็นข้อให้นะครับ ใจเย็นครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ
น้ำถวายลูกถวายเลยครับ
ฮะ เอาเลย
ไม่ไปไหว้รถของเรา
น้อยเกินต้องใหญ่กว่านี้
ได้
วางได้เลยครับตารับแล้ววางได้เลยนะครับ
ครับ บรรยากาศก็ช่วงบ่ายนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับบรรยากาศนะครับ
อธิษฐานเลยอธิษฐานยกไว้อธิษฐานไม่รอเลยเดี๋ยวเราลงมาเดินมาจะเป็นข้อให้
นะครับอ่าด้านหน้านะครับยังเหลืออีกยาวไกลนะ
รอเลยนะครับเดี๋ยวล่วงตาแกเดินผ่านนะครับ ยกน้ำเลยครับยกน้ำถวาย ยกน้ำถวายเลย
อ่ะ
หลวงตารับแล้ววางเลยครับหลวงตารับแล้ววางพวงมาลัยดอกไม้วางนมเลยครับจับนมด้วยจับนมด้วย หลวงตารับแล้ววางไว้ครับ
สาธุสาธุครับ
วางไว้ครับแล้ววางครับถวายแล้ววางครับถวายแล้ววางไว้เลยครับถวายแล้ววางไว้เลยครับ ตารับแล้ววางไว้ได้เลยนะครับวางไว้ได้เลย
ถวายแล้ววางไว้ได้เลยครับ
วางไว้ครับวางไว้
สาธุสาธุครับ นะครับพี่น้องนะครับ รู้ข่าวก็นะครับพาลูกพาหลานมานะครับ อยากมากราบมาไหว้นะครับ พี่น้อง นำสิ่งของต่างๆมาถวายหลวงตานะครับ นำมาทำบุญเนาะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้มาทำบุญ ในวันนี้นะครับ มีความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านเลยนะครับ สาธุสาธุครับ
เอานมนี่ให้เด็กสองคนนี้ไปนะ เอาให้เด็กไปเด็กสองคนนี้ ให้ลูกไป สาธุลูกสาธุสาธุ หลวงตาให้ ถวายระวางไม่ได้เลยให้เด็กให้เด็กนะนี่ให้เด็กไป ถวายระวางไม่ได้เลยครับ วางได้เลยครับหลวงตารับแล้ววางได้เลย ยกน้ำครับยกน้ำยกน้ำยกน้ำ ก้มหัวก้มหัว อันนี้หลวงตาให้ลูกเอากลับไปเร็วรับ วางไปเยอะครับอันนี้หลวงตาจะไปเยอะวางไว้ครับวางได้เลยครับ เทวดาได้หน้าเราชัดๆจะได้ดูเต็มเต็ม ยกของถวาย โมทนาด้วยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะหลวงปู่ที่นี่ระวางไว้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มายกนะครับ เด็กนักเรียนมารอต้อนรับหลวงปู่โอ้โหนี่ฮะ
นะครับเด็กๆนักเรียนนะครับเลิกโรงเรียนนะครับก็มา หลวงตานะครับ
ระวางไว้ได้เลยครับระวางไว้ได้เลยครับ
สาธุสาธุครับ
ถวายระวางไว้ได้เลยครับถวายระวางไว้ได้เลยครับ วางไว้นะครับผมถวายระวางไว้เลยครับถวายระวางไว้เลยครับ
คนท้องพี่ อยู่ในรถอยู่ในรถตู้
ในรถให้ครับในรถให้ครับในรถมี
นะครับคนท้องนะครับหลวงตาท่านให้นำ น้ำนำนมนะครับอ่ามอบให้กับคนท้องนะครับ
อันนี้หลวงตาให้ลูกเอาไปเร็วๆรับเร็วๆวางไปเลยครับ ยกครับยก
มาถึงโรงเรียนบ้านหลีพรนะครับพี่น้อง นี่ว่าอะไรวะรู้ มาถึงหน้าโรงเรียนบ้านหลีพรนะครับฝั่งขวามือนะครับ อ่าจะเป็น ตลาดนะครับแม่สม ฝั่งขวามือจะเป็นตลาดแม่สมปองนะครับพี่น้อง ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับอาจารย์พุทโธนะครับท่านก็ได้จาริกธุดงค์นะครับมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งและกดติดตามนะครับให้กับช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ